สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปชุด3ตัวบนรัฐบาลงวดวันที่ 16 เดือนธันวาคม 2567 ก็คิดว่าเป็นงวดสุดท้ายนะฮะสำหรับปีนี้เพราะว่าเขาเลื่อนจากวันที่ 30 รัฐบาลนะเลื่อนไปเป็นวันที่ 2 มกราคม <coughs> ก็เหมือนเดิมนะฮะเมื่อคืนหวยฮานอยก็ตัวรูดตัววิ่งก็เข้าทั้งหมดนะฮะให้รูดวิ่งไป 2 กับ 4 แล้วก็ 2 กับ 4 นี่มีกาชาดมีพิเศษมีเฉพาะกิจก็มากาชาดฮะ4มาเฉพาะกิจแล้วก็411บนนะฮะข้างล่าง07ก็เลขวิ่งเข้า4เข้า7แล้วก็กาชาดออก408ข้างล่าง92กาชาดนี่รวยไปนะฮะกาชาดนี่ได้ตังค์ก็หลานคนนั้นได้ตังค์แล้วก็ <coughs> ไลน์ส่งตัวการ์ตูนมาให้ <laughs> พิเศษออก123ข้างล่าง50ก็2ก็มา23ปกติออกบนนะ474ข้างล่าง69ผมก็ได้มาหน่อยหนึ่งออกกำลังกาย VIP ออก665ข้างล่าง32 665 32 VIP นี่ไม่เข้า วันนี้ ใครจะติดตามไปดูผมลงให้แล้วนะที่ช่องรัตนา ช่องรัตนานะ มี หวย3ตัวรัฐบาลด้วยเมื่อวาน ลงให้เมื่อวาน วันนี้ก็ <coughs> อ๋อนี่คือ2ตัวล่างนะ ก็ เหมือนเดิม หนักไปที่4กับ2 8 2นะฮะ ติด32ไว้ด้วย2 5 2 3 2นี่ติดไว้หน่อยหนึ่ง เอาชุดที่มี4กับ2อ่ะ เน้นไปที่2 2หนักหน่อย ไอ้อย่าง8 5ไม่ต้องไปดูอยู่แล้วฮะ4 3ก็5 4ดูไว้หน่อยแล้วก็8 4ติดไว้บอกติดไว้หน่อยเดียวแต่หนักไปทางที่4 2และ8 2แค่นั้นล่าง วิ่งก็ หนักไปทาง2นะฮะหนักไปทาง2แต่ว่า หวยผมสูตรผมหนักทั้งคู่ฮะเพราะเหลือแค่2กับ4แล้วก็เหลือ4หลัก10 2หลักหน่วยด้วย คือเหลือชุดเดียวอะพูดกันง่ายๆถ้าผมทำมาเนี่ย เหลือชุดเดียวเลยแล้วก็เอา5มาใส่ เอา8มาใส่ แล้วก็ เอา9ใส่ด้วย <coughs> แต่9กับ8มันติดดับ ล่างนะฮะระวังใส่ไว้นิดๆพอ ใส่ไว้นิดๆพอ ติดไว้ ใส่ไว้นิดๆพอเลย ทีนี้ก็มาชุด3ตัวบนนะฮะชุด3ตัวบนรัฐบาล นะฮะ3ตัวบน ก็มีไม่กี่ชุดเหมือนกัน มีไม่กี่ชุดนะฮะ เน้นไปที่8 9 3ไอ้890 890นะฮะ คือชุดแรก แล้วก็390นะฮะ389 แล้วก็598 590ก็เป็นตัวรอง เน้นชุดเดียว สองชุดนะ890กับ390 2ชุดเท่านั้น เน้น2ชุด <coughs> เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จผมก็จะอัดแล้วเหมือนกัน เอาติดไว้หน่อยเผื่อฟลุกได้สักแสนสองแสน เผื่อฟลุกนะฮะ เลขวิ่ง เดี๋ยวรอ พรุ่งนี้นะฮะรอพรุ่งนี้ผมจะลงหวยฮานอยให้อีกวันหนึ่ง ส่วนใครสนใจนะฮะใครสนใจเรื่องสูตรก็ไลน์ไปหาผมนะฮะสูตรดับ บน5สูตร ดับ100บน5สูตรดับ10บน5สูตร ดับ10ล่าง <laughs> หน่วยบน5สูตร ดับล่าง5สูตรดับ10ล่าง5สูตรและดับ หน่วยล่าง5สูตรเอาอย่างละ5สูตรพอ เพราะว่าเอาไปเยอะ มันจะฆ่ากันเอง นะฮะ เอาสูตรเก่งๆไป สูตรเก่งๆหมายถึง100กว่างวด แต่ว่า สูตรดับบนน่ะมันดับ ใน3ตัวน่ะมันหา100งวดยาก ก็มี80 90นะฮะ80 90ก็ บางสูตรก็มีหลุดบ้างไม่เกิน1ครั้ง ก็ นั่นแหละฮะเอาไป <coughs> เป็นสูตรสำรองกันบางสูตรนี่ผมใช้มาตั้ง ลงคลิปมาเนี่ยทั้งหมดเลยผมใช้มาตลอดเลย บางสูตรนะ ใครมี คนเก่าๆที่มีหนังสือก็ อาจจะมีนะฮะที่มีหนังสือสูตรหวยของผมอาจจะมีอยู่ ก็ไลน์เข้าไปบอกแล้วกันไม่แพงฮะไม่แพง ผมก็ได้เงินแล้วก็ เงินของท่าน ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไปทำบุญทอดกฐิน แต่ ตอนนี้ก็ มีงานฝังลูกนิมิตอยู่ใกล้ๆวันที่28 ธันวา ก็ ต้องไป ถ้าได้เยอะ <coughs> ผมก็จะไปจองมีดตัดหวายลูกนิมิต นะจะได้ ฝันดีฝันเด่นกัน จะได้ฝัน แม่นๆนะฮะเราตัดหวายลูกนิมิตนิมิตก็หมายถึงความฝัน นะฮะ ใครที่ ฝันไม่แม่นก็อาจจะฝันแม่นก็ได้เพราะฉะนั้น แต่ก่อนผมขายเล่มละ 3,500 นะฮะออกใหม่ๆเมื่อปี 2562 นะ มีผมคนเดียวที่ทำ คิดหวยออกมาจากสูตรเลขดับ ผมไม่ได้ทำจากสูตรเลขเด่นนะเพราะเด่นส่วนมากมัน ตายตอนจบ ส่วนเลขดับนั้น ยืนยงคงกระพันนะบางสูตรเนี่ยโอ้โห30 กว่าปีฮะ อย่างสูตรดับหลักร้อยดับหลักสิบเนี่ย30 กว่าปีฮะ เป็นพันๆงวดก็มี เนี่ย เราก็ย้อนไม่ไหวหรอกแต่ว่าผมใช้มาตลอด นะสูตรเก่งๆอ่ะผมใช้มาตลอด คนอื่นที่ให้เลขวิ่งอ่ะ ถ้าไม่เปลี่ยนสูตรนะ เขาก็ ตายไปแล้วอ่ะ ทีนี้เขาเปลี่ยนสูตรบ่อยไงพอเขาคิดมาได้เขาก็เปลี่ยนคิดมาได้เขาก็เปลี่ยน เขาก็อยู่ได้แต่จริงๆแล้วสูตรของเขานั่นเน่าไปไม่รู้ว่าสูตรเด่นๆเน่าหมดนะ แต่สูตรดับหลักร้อยหลักสิบนี่เน่ายาก ส่วนฮานอยนั้น ใครจะเข้ากลุ่มนะใครจะเข้ากลุ่มก็เข้าเลย เดี๋ยวผมจะทำเข้ากลุ่มแล้วเพราะจะได้มีค่าเน็ตค่าอะไรบ้าง นะฮะ <coughs> ผมไม่ได้เก็บ นั่นนะคือ ใครเข้ากลุ่มมานี่ บูชาพระจากผมไปองค์เดียว ก็เข้ากลุ่มได้นะฮะบูชาพระจากผมไปองค์เดียวพระแท้นะไม่ใช่พระไม่แท้ใครที่เข้ากลุ่มอยากจะเข้ากลุ่ม ผมไม่ได้เก็บค่ากลุ่มนะ แต่ว่า เช่าบูชาพระที่ผมมีนะ หนึ่งองค์ได้เข้ากลุ่ม และหวยผม เมื่อเข้ากลุ่มแล้วใครอยู่ในกลุ่ม เลขที่ผมจะให้ในกลุ่ม ต้องมา ผมจะส่งไปให้ในกลุ่มอย่างเดียว เลขนะ <coughs> คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี อ๋อ สำหรับฮานอยวันนี้เนี่ย ผมยังไม่ได้ทำหรอก วันที่28จะไม่ได้ทำ แต่ว่าจะให้เป็นหนึ่งตัวนะ <coughs> สองตัวดีกว่า ให้ไป2ตัวนะฮะท่านจำไว้3กับ6นะฮะ ให้3กับ6ไป <coughs> เลข2ตัวนี้เป็นเลขชนนะฮะ3กับ6ชนกันเอาไปหา ค่ากับข้าวค่าปลาทูกันคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสวัสดีครับ